ครับ ส่วนรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่บ้านท่านนาวหมู่ที่สองตำบลท่านนาวอำเภอภูเพียงเคยไปแล้วครับ บ้านศาลาหมู่ที่หนึ่งตำบลสถานอำเภอนาน้อยนี่ผมก็ยังไม่เคยไป นะครับเดี๋ยววันหลังจะหาโอกาสไปเยี่ยมเยียน นะครับที่บ้านที่ชนะเลิศเหล่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ท่านผู้ฟังครับเรื่องของโครงการปิดทองหลังพระก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งจังหวัดน่านเป็นจังหวัด นำร่อง นะครับณขณะนี้เราก็ก้าวหน้าไปถึงขั้นที่มีการส่งเสริม การปลูกพืชเศรษฐกิจพืชหลังนา ทาง โครงการก็จะนำเอาหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลี ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาหวานเอามาปลูก ที่จังหวัดน่าน เพราะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามีบริษัทเกาหลี นะครับเกาหลีนะครับไม่ใช่เกาหลีเกาหลีจำกัดจากประเทศจีนไต้หวันนะครับ จะมาทำสัญญารับซื้อจากเกษตรกรในราคาประกันนะครับ ถ้าหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีนี่ก็กิโลละยี่สิบบาทกำหนดราคาที่ค่าเกรดนะครับยังไม่แยกเกรดทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ก็จะมีส่งเสริมการผลิตให้ถูกต้องเขาเรียกว่าระบบการผลิตการเกษตรตามระบบ จี เอ พี ก็คือการเขาต้องมาดูแลคุณภาพครับพวกนี้เวลานี้ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีถั่วลันเตาถั่วลันเตาหวานเนี่ยนะครับ จะต้องเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินการใช้พันธุ์พืชการใช้ปุ๋ย ดูแลตั้งแต่การดูแลรักษาขณะที่มันเติบโตนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการประกันคุณภาพแล้วก็ประกันราคาให้ด้วยนะครับโครงการปิดทองหลังพระเขาก็จะนำมาเผยแพร่แล้วก็นำมาปลูกในพื้นที่ ของโครงการด้วยนะครับ หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับหลายไม่ว่าจะเป็น อำเภอเฉลิมพระเกียรติสองแควท่าวังผานี่นะครับที่จะเน้นๆไปที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นี่ครับ พืชหลังนาไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีนี่เขาจะปลูกกันที่ตำบลขุนน่าน เช่นบ้านน้ำช้างพัฒนาบ้านน้ำรีพัฒนา บ้านด่านบ้างเปียงก่อนาคุสะเกี้ยงสะเกี้ยงนะครับ ที่สองแควก็จะมีที่บ้านยอดบ้านผาหลักน้ำเกาะสะเกิล ที่ท่าวังผามีบ้านน้ำปากห้วยถนนห้วยม่วงอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ทางโครงการปิดทองหลังพระจะมาช่วยส่งเสริม เพิ่มรายได้กับพี่น้องประชาชนในการปลูกพืชเศรษฐกิจหลังนาคือหลังจากเก็บเกี่ยวพืชไม่ว่าจะเป็นข้าวและข้าวโพดแล้วนะครับ มีคำถามจากท่านผู้ฟังถามมาสามเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องแรกถามว่าการซื้อที่ของบริษัทไร่บุญรอดตำบลผาสิงห์ คำถามนะครับบอกว่ามีการซื้อที่ดินเป็นภูเขาหลายๆลูก จังหวัดน่านมีการสำรวจหรือไม่ว่าเป็นพื้นที่สปก.หรือไม่อันนี้ท่านผู้ฟังจากอำเภอเมืองน่านโทรศัพท์เข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางสำนักงานปฏิรูป ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับหรือสปก.ก็แจ้งว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่อยู่ในเขตพื้นที่สปก.
แต่จะอยู่ในพื้นที่ใดนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง จะมีเอกสารสิทธิ์หรือไม่มีเท่าไหร่ไม่มีเท่าไหร่นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบตามที่ท่านผู้ฟังสงสัย เพราะผมก็ยังสงสัยเหมือนกัน เพราะว่าที่ดินของไร่บุญรอดนี่เยอะมาก ที่ดินเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่นายทุนเข้ามาซื้อกันแล้วก็ไม่ทำประโยชน์ทิ้งไว้ ถ้ามอบให้พี่น้องประชาชนก็ยังได้ประโยชน์กว่าปลูกพืชหลังนาบ้างทำการเกษตรบ้างอันนี้ก็เป็นปัญหาในเชิงนโยบายของชาตินะครับไม่ใช่เฉพาะจังหวัดน่านผมอยู่มาหลายจังหวัดก็เหมือนกันซื้อที่ดินเก็บตุนไว้แล้วก็ทิ้งร้าง ต่อไปจะต้องมีการออกภาษีผู้ที่มีที่ดินเยอะๆและไม่ทำประโยชน์เก็บให้เยอะๆ เก็บภาษีมากๆก็น่าจะดีครับ ก็เรียนว่าไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่สปก.นะครับไร่บุญรอด เรื่องที่สองถามมาจากท่านผู้ฟังจากอำเภอท่าวังผา ก็เป็นปัญหาที่ผมสนใจอยู่เหมือนกันถามว่าไหลถนน ตั้งแต่ บริเวณเขตบ้านท่าวังผาถนนนะครับ ไปถึงบ้านผาขวางท่าวังผาเนี่ย มีการปลูกพืชริมไหลทาง ท่านฟังบอกว่าเวลาฝนตกหนักกลัวดินจะยุบตัวเกรงว่าถนนจะใช้การไม่ได้ เพราะว่าดินจะสไลด์ลงมานั่นแหละ ผมก็สอบถามไปยังแขวงการทางน่านที่สองผมก็มีความสงสัยเช่นเดียวกับท่านผู้ที่ถามมา ว่าเวลานี้เรานี่ปลูกข้าวโพดกันเยอะ นะครับถ้าปลูกได้บนถนนก็จะปลูกแล้วครับ ถนนลาดยางบังเอิญมันเป็นลาดยางนะครับปลูกไม่ได้ แต่ทางแขวงการทางน่านท่านก็แจ้งว่ากรณีการปลูกข้าวโพดริมไหลทางหรือพืชล้มลุกอนุโลมให้ปลูกได้แต่ ต้องไม่บดบังทัศนวิสัยการจราจร อันนี้ก็ เป็นเรื่องของแขวงการทางนะครับ แต่ถ้าถามส่วนตัวผมผมก็บอกว่าไม่ควรจะปลูก นะครับ หรืออย่างไร อันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ ก็ถ้าเป็นนโยบายทางกรมทางหลวงหรือแขวงการทางก็ คงจะต้อง ปลูกพวกหญ้าหรืออะไรต่างๆให้มันดูสวยงามมากกว่าที่จะปลูกข้าวโพด นะครับ เพราะว่าถ้าปลูกข้าวโพดมันก็รุกล้ำเข้ามาในที่หลวง แต่ว่าการปลูกพืชไหลทางนี่ ทางแขวงการทางก็บอกว่าเขามีนโยบายในการปลูกพืชนะครับถ้าเป็นพืชนั้นมีรากช่วยยึดดินนะครับเพื่อไม่เกิดปัญหาดินสไลด์ผมไม่ทราบว่าข้าวโพดมีรากมีรากยึด ยึดดินหรือไม่แต่ว่า มันเป็นพืชล้มลุกครับ แต่จะปลูก ยึดดินก็ต้องปลูกพวกหญ้าปลูกพวกแฝกอะไรอย่างนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับปลูกข้าวโพดริมทาง อันนี้ก็ฝากทางแขวงการทางน่านลองไปพิจารณากันใหม่นะครับท่านผู้ฟังถ้าก็สงสัยไม่เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ท่านในข้อเสนอแนะมาเพราะว่า ก็เห็นกันบ่อยๆครับเวลาฝนตกหนักๆดินก็ถล่มลงมาปิดถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่อำเภอบ้านหลวงก็มักจะโทรศัพท์แจ้งผมมาบ่อยๆอีกเรื่องนึงนะครับ แม้เรื่องนี้น่าสนใจทีเดียว ท่านผู้ฟังที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองน่านแต่มีที่ดินทำกินนอกเขตเทศบาลพูดง่ายๆว่า ท่านอยู่อาศัยในเขตเทศบาลเมืองน่านแต่เป็นที่พื้นที่ปลูกนาที่ตำบลผาสิงห์ น้ำท่วมได้รับความเสียหายสิบแปดไร่ยังไม่ได้แจ้งความเสียหาย ขอให้มีการขยายระยะเวลาการแจ้งเพิ่มเติม อันนี้เป็นคำถามครับคำตอบครับ ตามระเบียบในการขอแจ้งเมื่อเกิดภัย ผู้ใหญ่บ้านครับจะต้องเป็นผู้รับแจ้ง คำร้องเบื้องต้นรวบรวมมาที่ทางอำเภอ ที่ประกาศพื้นที่ประสบภัยภายในห้าวัน นะครับ เมื่อประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้วภายในห้าวันพี่น้องจะต้องไปแจ้งที่ผู้ใหญ่บ้านว่าพื้นพื้นที่นาเสียหายจริงเท่าไหร่ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องออกไปตรวจสอบก่อนนะครับไม่ใช่มันรับแจ้งว่าเสียหายเท่าไหร่ก็จดลงไปเท่านั้นนะครับ เขาก็จะมีแบบเรียกว่ากสศูนย์หนึ่ง นะครับสำรวจความเสียหาย และก็ให้ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตในหมู่บ้านนั้นรับรองอย่างน้อยสามคนขึ้นไปหลักฐานที่ต้องนำไปแจ้ง ในพื้นที่เสียหายด้วยคือสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชน รวมทั้งภาพถ่ายพื้นที่ที่รับความเสียหาย รวบรวมส่งไปที่โน่นนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอ นะครับแล้วเขาก็จะเข้าประชุมกชพอ กชพอนี่ย่อมาจากคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอำเภอครับ แต่ทีนี้ปัญหาของท่านที่ถามมาบอกว่าแจ้งได้หรือไม่อยากแจ้งขยายและเวลาขณะนี้นะครับไม่สามารถแจ้งเพิ่มได้แล้ว นะครับ เพราะเลยกำหนดเวลาในการรับคำร้องอำเภอได้สรุปยอดผู้เสียหายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านจำเป็นจริงๆมันเดือดร้อน แจ้งไม่ทันเพราะเหตุสุดวิสัยไปอธิบายขยายความกัน นะครับก็ขอให้ไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่านนะครับโดยตรงเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือต่อไปนะครับอันนี้ก็ผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังที่ถามมาครับสำนักงาน เกษตรอำเภอเมืองน่าน ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า สอง สาม สี่ ครับอันนี้ก็เป็น อยากจะฝากทางสำนักงานเกษตรอำเภอช่วยดูแลท่านผู้ฟังท่านนี้หน่อยนะครับที่โทรเข้ามา ก็ในสัปดาห์หน้านี้ก็จะมีงานสำคัญหลายงานด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเสาร์ที่สิบเจ็ดอาทิตย์ที่สิบแปดเป็นนัดเปิดสนามประเพณีแข่งเรือน่าน ชิงถ้วยพระราชทานปลอดเหล้าเบียร์นะครับเชิญร่วมเชียร์สืบสานประเพณีเมืองน่านบ้านเรา นะครับอันนี้ก็เป็นรายการแข่งเรือของชาวน่านเรานะครับ เรือนี่สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นคำขวัญของชาวน่านแข่งเรือหรือเรื่อง ในช่วงแข่งเรือนี่ครับทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดหรือทสจเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมมหกรรมการแสดงนิทรรศการสปะของดีจังหวัดน่าน มีการแสดงดนตรีไทยของโรงเรียนบ้านน้ำเกียน การตีกลองปูจาบ้านมหาโพธิ์ มีซอล่องน่านของคณะสัญชัย การแสดงดนตรีไทยของโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา งานขันโตกการเล่นดนตรีโฟกซองแม่เข้าไปดูกันได้ครับช่วงเทศกาลแข่งเรือ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สิบเจ็ด สิบแปด ช่วงเดียวกันนะครับ วันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายนนะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คุณสิริรัตน์อายุวัฒน์รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เป็น ผู้แทนพระองค์ ในพิธีเปิด โรงเรียนเพียงหลวงเจ็ดห้วยสแตงตำบลงอบอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านและมอบ สิ่งของพระราชทานในโครงการหนึ่งใจเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นวันจันทร์ที่สิบเก้า ส่วนวันพุธ ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ จังหวัดน่านร่วมกับหน่วยราชการส่วนกลางรัฐวิสาหกิจหน่วยทุกหน่วยงานทั้งภาคเอกชนครับ จะไปจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หรือปัจจุบันเรียกกันว่าโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านหนาด ตำบลชัยวัฒนาอำเภอปัว ท่านผู้ฟังที่อยู่ที่ตำบลชัยวัฒนาอำเภอปัวและอยู่ที่ตำบลหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับไปรับบริการกันได้นะครับ ในการนี้ช่วงนี้ทางหน่วยราชการหมายออกกันดีทีเดียว ให้บริการกันอย่างขมักเขม้นเข้มแข็งครับยิ้มแย้มแจ่มใสจริงๆครับในช่วงหลังๆนี้ หน่วยราชการหลายหน่วยก็ออกไปบริการไม่ว่าจะเป็นที่ดินจังหวัดไปให้ความรู้เรื่องของที่ดินสปก.ออกแจกสปก.นะครับ ขนส่งออกไปให้บริการ เรื่องของการจัดเก็บภาษีเคลื่อนที่ คลังสรรพากรก็ออกไปร่วมให้บริการเก็บเหรียญเก่าๆส่วนหน่วยงานให้บริการอื่นๆนะครับที่แจกของก็จะมี ของเหล่ากาชาดครับ เหล่ากาชาดนี่เขาจะเอาพวกถุงยังชีพอะไรไปแจกให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็มีการแจกแว่นตาให้กับผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นิยมกันมากโดยเฉพาะแว่นตาผู้สูงอายุในช่วงหลังๆนี้ผมเห็นเข้าคิวกันเยอะทีเดียว แล้วก็มีนำนำเอาไอศครีมไปแจกเด็กนักเรียนด้วยนะครับในการนี้ทางจังหวัด ก็จะมอบอุปกรณ์การกีฬาให้โรงเรียนบ้านนาด นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนครับ ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟัง ไปรับบริการกันได้นะครับบริการทางการแพทย์ก็มีนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด คุณหมอพิสิทธิ์ศรีประเสริฐคุณหมอนิวัฒน์ชัยสุจริตจันทร์ ออกไปด้วยตัวเองทุกครั้งครับไปให้บริการถึงที่ แล้วก็ยังมี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลก็ออกไปให้บริการร่วมกันด้วย โอ้หน่วยงานนี้ออกไปมากทีเดียวนะครับในช่วงหลังๆนี้ ผมก็เรียนว่าท่านผู้ฟังไปรับบริการกันก่อนได้เลยนะครับตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนพิธีเปิดการพบกับผู้ว่าการจังหวัดนั้นก็เริ่ม สิบนาฬิกา นะครับ อันนี้ก็ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์กันไปนะครับ เดี๋ยวนี้มีหน่วยงานที่ออกร่วมถึง ห้าสิบสี่ หน่วยงานนะ ก็รวมทั้งการรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชนด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ไปคุยกันนะครับลดช่องว่างระหว่างกัน ว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นการปัญหาเรื่องของน้ำเรื่องของที่ดิน เรื่องของถนนหนทางซึ่งยังเป็นเส้นทางที่ยังชำรุดทรุดโทรม แหล่งน้ำที่ยังขาดแคลนที่ดินที่ไม่มีที่ดินทำกิน นะครับ การออกจังหวัดเคลื่อนที่ก็เป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับไปรับพันธุ์พืชพันธุ์ปลา นำหมานำ แมวไปตอนกันนะครับ ก็ทางบริษัทเขาก็ให้บริการกันหลากหลายมากมายนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทางหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจทุกแห่งนะครับที่ออกไปร่วมกันทุกครั้งผมก็จะไปด้วยตัวเองนะครับไม่ค่อยพลาดนะครับ ไม่พลาดเลยนะครับ ตั้งแต่รับราชการมาที่น่านนี่ผมจะไปโครงการจังหวัดเคลื่อนที่นี่ทุกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสองก็ปีหนึ่งพอดีนะครับ สัปดาห์หน้าครับท่านผู้ฟังครับ วันอังคารที่ยี่สิบรายการผู้ว่ามาแล้วจะมีผู้ร่วมรายการนะครับน่าสนใจนะครับ คือทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดน่านและหอการค้าจังหวัดน่านเขาจะมาสนทนากับผม ในเรื่องของแนวทางในการส่งเสริมอุตสาหกรรมไปฟังกันดูนะครับ ทางรายการนี้แหละครับในวันอังคารหน้า ว่าเขาจะส่งเสริมเราอย่างไรในเรื่องของ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี ก็คือขนาดเล็กขนาดกลาง นะครับจะมีการส่งเสริมอย่างไร หอการค้าจังหวัดน่านจะมีแนวทางในการที่จะ ลงทุนทางการค้าอย่างไรที่ไหนมีพืชผลผลิตอะไรที่ควรจะลงทุนบ้าง มีแนวคิดนโยบายอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันนะครับในรายการผู้ว่ามาแล้วในวันอังคารหน้า นะครับท่านผู้ฟังครับสำหรับอังคารนี้ครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังรายการมาโดยตลอด เวลาผมไปพบปะเยี่ยมเยียนที่ไหนก็มีท่านผู้ฟังบอกว่าแหมฟังรายการผู้ว่าทุกสัปดาห์ทุกวันอังคาร นะครับก็ขอขอบคุณไปด้วยนะครับสำหรับวันอังคารนี้ นะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับพบกันในในวันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ